กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและน้องๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งกับห้องซ้อม เอ็ม เค Premier Scrim ครับ วันนี้ไฮไลท์พิเศษจากทีม ซี จี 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 บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ไฮไลท์ในการยิงที่เวอร์วัง อาจจะไม่ใช่การใช้ skill play ที่ยอดเยี่ยม แต่ skill การเอาตัวรอด Survivor การคิดล่วงหน้าอ่านเกมขาด และการเตรียม skill เพื่อจะใช้ในสถานการณ์ต่างๆ test ทีม ซี จี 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 หรือ ซี จี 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 เดดบูทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วพาทีมคว้า Booyah ในเกมนี้ไปนะครับ ที่พี่เมฆพูดมามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เขาเอาตัวรอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ผมจะให้ดูในจังหวะก่อนหน้าที่พวกเขากำลังจะเข้าวงนะครับ ใน phase ที่ สี่ วงเนี่ยดีดหนีพวกเขาและ EVOS รวมถึงทางด้านของ เค โอ จี อยู่ด้านหน้าพวกเขานะครับ ดูในภาพมุมสูงๆครับ test ทีม ซี จี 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 มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แล้วดูนะครับ ในตัวเขาเอา skill มิชาที่เป็น skill เวลาขับรถแล้วไม่ล็อกตัวนะครับ มาใช้ในเกมเกมนี้ ขับรถมาเพื่อดึงโมโม่ขึ้นมาก่อน และเดี๋ยวดูในจังหวะต่อไปกับการอ่านเกมในระหว่างที่วงมันกำลังบีบหลังพวกเขามาครับ test ทีม ซี จี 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 หรือ ซี จี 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 เดดบูเอาตัวรอดและอ่านเกมขาด เลือกมุมเลือกตำแหน่งดีมากๆกับการขับรถเข้าวงครับ ฉายเดี่ยวมาเลยครับ นี่ฮะ ขับรถฝ่าทุกทีมเข้ามาครับ แล้วหาตำแหน่งเล่นดูครับ เท่านั้นไม่พอ จุดตำแหน่งตรงนี้ พาพวกเขา ซี จี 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 คว้า Booyah ในเกมนี้ และ test ทีม ซี จี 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 เก็บคะแนน kill ไปได้อีกเยอะมากๆนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยวง สี่ กำลังจะอัปเดต phase ห้า นะครับ ซี จี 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 ยังไม่มี kill เลย เดี๋ยวดูใน phase ต่อไปนี่ครับ ปิด ice wall เพื่อจะหามุมเล่นนะครับ ปิดทางด้านของ Command Post ไว้ แล้วออกมายิง อ่า fight ตรงนั้นมีเบ มี EVOS นะครับ มี เค โอ จี ยิงกันอยู่ เขาพยายามจะหายิงเก็บไปเรื่อยๆ แล้ววงตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเป็นใจให้พวกเขาด้วยนะฮะ ซี จี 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 เลือกอ่านเกมและ position อ่านวงขาดมากนะครับ ice wall มีครบ ระเบิดมีพร้อม ยามีพร้อม เกาะหมวกครบหมด ดูครับกับการยิงและยิงรถด้วยนะ ไม่ให้เขาขับรถเข้ามาเพื่อจะ contest ตำแหน่งตัวเองได้นะครับ นี่ครับ ระหว่างที่ เค โอ จี ยิง EVOS จบ เบอยู่ด้านหลัง พยายามจะเข้าวง test ทีม ซี จี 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 หรือเดดบูของเรานะครับกำลังยิงฟรีๆหนึ่ง kill สอง kill และมี kill ที่ สาม ตามมาตรงนี้ดูครับ และปิดหลังตลอดนะ ไม่ประมาทนะ สร้างบังเกอร์ให้ตัวเองแล้วปาระเบิดใส่อีกไปอีกสอง kill ดูครับ คือไหวพริบการอ่านเกม การแก้สถานการณ์ในชั่วขณะเนี่ย ดีมากๆ ระหว่างนี้ เค แอล จี ตายวงไปแล้วระเบิดอีกลูกหนึ่งที่เขามีอยู่ บึ้มเดียวฮะ จบไปฮะและเป็น Booyah ของทีม ซี จี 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 นี่คือไฮไลท์ที่น้องๆ น่าติดตามมากๆนะครับสำหรับการเล่นแบบระดับ pro player และนี่คือ test ทีม ซี จี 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 หรือ ซี จี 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 เดดบู ขวัญใจเด็กๆ น้องๆ ทั่วไป นี่คือไฮไลท์ที่พวกเขาฝากไว้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปใคร ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว ฝากกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย